สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่โลกบันเทิง M ACTION
กับอิง
และ ice ค่ะ
And then in return, you made her so happy.
วันนี้เราจะขอเอาใจคอหนังแนว ACTION ผจญภัย กับภาพยนตร์ที่ได้ร่วมมือกันสร้างระหว่างออสเตรเลียและจีน อย่างภาพยนตร์เรื่อง The Dragon Pearl ค่ะ
แต่ความรักจะเบ่งบานอีกครั้ง หากคุณผู้ชมได้พบกับหนังเรื่อง One Day วันเดียววันนั้นวันของเราค่ะ และวันนี้เรายังมีตัวอย่างมาให้ชมกันด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ทั้งหมดนี้เนี่ยติดตามกันได้ในรายการ M ACTION นะคะ
การเริ่มต้นไตรภาคใหม่ของหนังสยองขวัญซิดนีย์เพรสกอตอดีตเหยื่อที่รอดจากการฆาตกรรมของนักฆ่าหน้ากากผี และครั้งนี้เธออาจจะไม่โชคดีเหมือนครั้งก่อนๆ จากผู้กำกับต้นตำรับวีเวสคราเวนสครีม 4 วีดแหกกฎวันนี้ VCD ดีโดย MBD
ในช่วง Movie Cafe วันนี้ อิงก็มีหนังรักโรแมนติกคอมเมดี้ One Day วันเดียววันนั้นวันของเราค่ะ ซึ่งแน่นอนจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ซึ้งไปกันทั้งทั่วประเทศเลยค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่กำลังมีความรักอยู่เนี่ย พวกเราสองคนแนะนำเลยนะคะ ว่าต้องไปดูกันให้ได้ เพราะคุณจะได้รู้จักกับรักแท้ไปกับหนังเรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
When we were at university.
One Day วันเดียว วันนั้น วันของเรา ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้สุดแหวว เล่าเรื่องราวของหนุ่มสาวที่พบกันในคืนฉลองรับปริญญา 15 กรกฎาคม 1988 เอมมาเติบโตจากครอบครัวชั้นล่าง ติดตามความเปลี่ยนแปลงของคนทั้งคู่ตลอด 20 ปี ที่ทุกวันที่ 15 กรกฎาคม ทั้งสองจะต้องกลับมาเจอกัน ผ่านความรัก ผ่านความพลัดพราก ผ่านความสมหวัง ผ่านความล้มเหลว เตรียมหัวใจของคุณให้พร้อม เพราะความรักจะพุ่งสู่ดวงใจของคุณในโรงภาพยนตร์
น่ารักมากเลยอ่ะ แต่ว่าเราก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่งที่จะมากระชากอารมณ์ของคุณผู้ชมกัน นั่นก็คือหนัง ACTION ผจญภัยเรื่อง The Dragon Pearl ซึ่งเขาบอกกันว่าสถานที่เนี่ยเขาถ่ายกันที่ Complex Studio ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ
แถมเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ยังมีสัตว์ในตำนานของจีนอย่างมังกร ที่วาดได้สมจริงมาก ๆ โดย Rising Sun Picture ที่ได้ฝากผลงานดัง ๆ มาแล้วหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Harry Potter Lord of the Rings Batman หรือว่า Spider-Man ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วพวกเราไปผจญภัยกันเลยดีกว่าค่ะ
The Dragon Pearl เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เกิดจากสนธิสัญญาร่วมมือกัน ระหว่างออสเตรเลียและจีน ภาพยนตร์ ACTION ผจญภัย เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ต้องเดินทางไปหาพ่อที่ประเทศจีน ซึ่งพ่อของเขาเป็นนักโบราณคดี ครั้งนี้พวกเขาได้ค้นพบสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่ปรากฏอยู่ใต้วัด มันคือของเก่าโบราณ และมังกรที่มีชีวิตจริง ๆ พวกเขาไม่รู้เลยว่าของสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับอะไร มันมีค่าแค่ไหน ถึงทำให้เกิดการแย่งชิงกัน และจุดประสงค์ของมังกรที่ปรากฏให้เห็นนั้นบ่งบอกอะไรกันแน่ ติดตามการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของ The Dragon Pearl ได้ในโรงภาพยนตร์
ติดตามหนังทั้งสองเรื่องทั้ง The Dragon Pearl และ One Day วันเดียววันนั้นวันของเราได้ทั่วทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ
แล้วคราวหน้าอย่าลืมมาอัปเดตหนังเข้าใหม่กับอิงและ ice ในรายการ M Action
ทาง M Channel รับรองว่าคุณดูแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Yeah, it's hot in her. The temperature.